สวัสดีครับทุกคน วันนี้เขาอยู่กันในเกม bladeball ในวันนี้ผมจะมารีวิวสกิล TELEKINESIS หรือว่าพลังจิตนั่นเอง สกิลนี้มีราคา 5,000 นะ แล้วก็ผมยังไม่ได้อัพเลยด้วย เพิ่งซื้อมาสดๆใหม่ๆแต่ต่อจากคลิปที่แล้วที่ใช้สกิลฟอร์คิวในการขึ้น 50 win แต่คราวนี้ผมจะใช้สกิลนี้ในการขึ้น 80 win ให้ดูนะครับ ไม่ยากสักขนาดไหน ตอนนี้ผมก็ 74 แล้วใกล้จะขึ้นแล้ว แม้เล่นในเซิร์ฟนี้นี่แหละแล้วมีเพื่อนผมอีกหนึ่งคนด้วย กระสอบทรายช่างไม่ โอเค เดี๋ยวรอรอบต่อไป มา เริ่มเกม เริ่มเกมนี้ มาแล้วโห map โล่งๆมันมีไอ้ซอบ คนเยอะจัดเลย
ไปลงแมปดีกว่า
อะไรอยู่ใกล้ไม่เป็นไร กลัวมะเร็งเหรอ
ไม่ไม่ กูมาเห็นนี่
ใช้เลย ตรงเอ้ย กันได้ เอ้ย เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มุกเกนเกือบเกิด เฮ้ย ไอ้นี่สไปเดอร์แมน มีนูกับเบคอนไล่กันอย่างนี้ น่าจะเกย์กันนะ เกย์กันน่าดู เอาตาย เซิร์ฟคนเยอะๆแบบนี้ใช้ฟาร์มเงินได้ดีเยี่ยม ไม่เหมือนกับเซิร์ฟคนน้อย เขาคิวได้ว่ะ เขาตึงจัด เอ้า กูกดไม่ได้ไอ้เหี้ยกดแล้วแม่งไม่ตี มา คราวนี้เกมเริ่มแล้วโห map ป่าข้าวโพดแบบนี้เอาโคตรแหลกเลย เฮ้ย ติด bug อีก โอ้โห โคตรแหลกเลย ไม่ค่อยอยากอยู่แบบนี้มากเท่าไหร่เลยวะ มา โอ้โห ตายไปแล้วนาวเลยนี่ โอ้โห มันยังแหลกอยู่อีกไงเวนอม โอ้ยังมีคนตายไปแล้วนาวเหมือนเดิมเลย ไฮ เอาแหลก ตายฮะ โอ้อุตส่าห์ใช้ Shadow Step หนีแล้วแท้ๆยังไม่รอดฮิฮิ เอานั่นเวนอมเปล่าวะน่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เวนอม เวนอมยังรอดอยู่ มาชาร์จกันเถอะ ดับอนาถ
โอ้ยมันมาอยู่ในป่าก็ปวดกู
<laughs>
แบบนี้โอ้กูเกลียดที่หาย จ้างแม่งคนพัฒนาเกมตัดตกแม่งเลย
เงอ แค่นี้แม่งหัวร้อนแล้ว โป้งเรียบร้อยเนี่ย skill telekinesis พลังจิตเฮ้ย บอลแม่งติด bug warp ไป warp มาบอล เออจะเชื่อ น่ากลัวมากบอลตอนเนี้ย เสียงโดนตีอย่างมาก
ชาร์จแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย บอกว่าไอ้เวนอมนี่เอ้า จูบบอลตายฮะ อ้าวหายตัว รับไป รับส่งไม่รับคืน
เล่นเสร็จแล้วบอกด้วย
อ่ะ
จะถามว่าไอ้มันคืออะไร
หนีมุกเกนเกิดละ แม่งเอ้ยมุกเกนเกิด เรียบร้อย
ไหนพี่แม็ก อันเนี้ย
อ่ะเอาไง โอ้โห
เนี่ย
กดโลก ไม่รู้ช่างก่อน
เอ้าซื้อไปแล้วมันคืออะไร
คราวนี้เริ่มเกมใหม่เมื่อกี้โลกกดนั้นไปหน่อยกดเพลิน
มันคือการอัพอันนี้ อัพขั้นพี่แม็ก
อ๋อฮะ เบรอ รับไป อือหือเรียบร้อยเต็มหน้า
พี่เลเวล พี่เลเวล23อย่าได้อันนี้แล้วนี่หว่า
ฮิฮิ มีคน FKI เก็บหมดเอ้ยวับวับ ตกแมปแล้ววับแบบนี้ไอไม่ชอบ ไม่ชอบอย่างแรงแล้วมันตีกันอยู่ตรงนี้ทำไมวะเนี่ย
ชอบกินรสดี โอ้โหกินรสดีแบบนี้ เอ้ยเจอธนกรที่บาได้บ้ารสดีไปเลย
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยแม่งมันไปแดกรถดีแล้ว
ทำอะไรเวียดี ไม่เป็นอะไร
แดกรถดีทำไม
อร่อย ไม่ได้กินไม่ได้อะ
ไอ้เหี้ย โรคไตแล้วมันเค็ม เที่ยมูมามึงชิบหายเลยไว้
มันอร่อย
อร่อย ต่อไปรสดีเหยียบจับชอบ ไอ้ต่อไปกินน้ำมันหมูกัน
แล้วต่อไปก็อ่านปลาไอ้ไอ้เจ
ไอ้ต่อไปกับกะปิ
อือหือไอ้เหี้ยเฮ้ยอย่าพูดกันดิ
ก็ปลูกเล่วะ
เหี้ยมันจูบบอลกัน โอ้โห อันนี้จะสอง stack แล้วมันใช้ Reaper ให้ skill คูมานะ Reaper ก็แค่นั้น
เบียร์
หนีไปเลยคนบ้า ไอ้เหี้ยเอ้ย มาละ
เล่นเกมอะไรเฟก
ได้เวลาละ bladeball จอยตามมา
เออ
เออ
ต่อยตามพี่แม็กมา
มาเริ่มเกมใหม่ มาแล้ว นั่นจูบบอลนี่ ไม่ตาย
อร่อยเชียว
อร่อย ทุกคนว่าอร่อยไหมคนจูบบอลแล้วแบบระบอลระเบิดคาหน้าอย่างเงี้ยอร่อย
ไปเลย
โรบาเลีย ไม่เอาอะรับส่งไม่รับคืน บอกว่าไม่เอา
ไม่ต้องแล้วไม่ติดวะ
<laughs> แม่งฟีดอีกแล้ว
โอ้อะไรอ่ะ
เรียบร้อย <laughs> บอลพุ่งไปด้วยความเร็วสูง
กดบอก
จะขึ้นได้ไหมน้อ47อยู่เลย
แม่ง
ให้กินรสดีมันแรงอยู่วะ
แต่ไม่ใหม่แต่ใหม่
กินรสดีกัน อร่อยอะไรขนาดนั้น
เอารสดีมาทำขนม
แต่ไม่ เอาแบ่งมาหน่อย เอาแบ่ง นี่เดี๋ยวกูมา
เรียบร้อย
เฮ้ยฝากโทรศัพท์เดี๋ยวเด้อ
เออ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเอา
ไอเฮียนี่อีกแล้ว
ไม่ใช่กลับบ้าน
ไม่ใช่
เดี๋ยวไปเอาขนมขาไก่ก่อน
เออเรื่องของมึง
ขนมเผื่อๆมันเอาขนมขาไก่มาจิ้มรสดี
ไอสัตว์
กูก็ใส่ไปแล้วกูเขย่าไปแล้ว
น่าเหลือเชื่อนะ
เฮ้ยฝากมันเดี๋ยวเด้อ
มันเอาขาไก่มาจิ้มรสดีอ่ะ อร่อยเกิน
อร่อยเชียว <laughs> เรียบร้อยโดน มุกเกนต่อต้านมุกเกนรับไม่ไหวพุ่งเข้าตัวตาย ไม่เอาอะรับไม่รับส่ง
โอเค
รับส่งไม่รับคืนจ้า เรียบร้อย มาแล้วเหลือสามคน จะผ่านปะเนาะ ไอ้นั่นก็เก่ง ไอ้นั่นก็เก่ง จะขึ้น 75 win แล้วก็ขึ้น 80 win ได้ไหมเนี่ย รับไป รับส่งไม่รับคืนจ้า นี่ยังมุกเกนเกิด มุกเกนเกิด โอ้โห มุกแม่งโคตรเกลียดบั๊กเวนนี่ บั๊กไอ้มุกเกนเวนนี่ โอ้โห แมปอย่างนี้กว้างดี อือหือ อือหือ โอ้โห แล้วกดใช้สกิลตอนเริ่มแรก เรียบร้อย รัสเซียน รัสเซียน ไม่ใช่ ไม่ใช่ อือหือ แม่งเอ้ย มันใช้ริปเปอร์ อ้าว ตาย วิ่งหนีบอลไม่ทัน ตาย ตาย เอาไป รับส่งไม่รับคืนจ้า ตาย คอยสแตนด์ออฟเลย ตีไป เฮ้ย เกือบไม่ทัน ตาย เรียบร้อย ได้แล้วหนึ่งวิน เออ ปิดคลิปแค่นี้แหละ แค่วินเดียวก็ถือว่าเพอร์เฟกต์แล้ว ไม่ต้องขึ้นแล้ว 80 วิน โอเค ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน เหนื่อยละ ลาก่อนนะ บ๊ายบาย